ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพวกท่านใช้ ไอตัวไหนดูอยู่นะครับผมก็ใช้ของ Google ธรรมดานี่แหละนะครับ รัศมีนะครับสว่างไสวนะครับเห็นไหมครับธาตุทองออกมาเลยนะครับ สีนะครับ นะ เลี้ยงอลัมนะฮะ เต็มที่เลยนะครับ ติดตูดดูดตึมเลยนะฮะนี่ตั้งแต่โคนจนตุดไปเลยนะครับ หรือ ก้อนมันใหญ่นะมันก็เลยดูเหมือนว่าเป็นพวกดินพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยทรง นะครับ เห็นไหม เฮ้ย หายไปเฉยเลยอะ อ้าว ชิบหายแล้วจองดินแล้วเนี่ย <laughs> นะฮะกลายเป็นดินไปเฉยเลยโดยนะฮะ สงสัยบุญไม่ถึงนะฮะ อ่ะ นะครับ แป๊บ นะ เอา นะฮะ นะรูปทรงรูปแต่รูปทรงมันใช่นะครับรูปทรงถ้าเป็นดินผมก็จองนะ <laughs> ผม นะ นะดูมันขาดมันพื้นที่มันขาดกันเห็นไหมนะครับ นะ แล้วปลายมันแสงสีเนี่ย นี่ มันแรงมากนะครับมันพัดกัน นะแล้วมันนี่มันมียังมีต่ออีกนะครับมันจะมีต่อไปอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ คือเขาเรียกว่ายังไม่ได้สำรวจนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ที่มันมีขาดอยู่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นถ้าวันไหนมันละลายดีเราก็จะมองเห็นนะครับ ถามว่าลุ้นที่นี่ดีไหมดีกว่าไปลุ้นในป่าเพราะมันมองยากกว่ามาก มากมากนะครับ นะ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะได้เจอหรือไม่เจอนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางของการเจาะเรือนะครับเนี่ย เดิน ของการเดินทางนะครับเนี่ยที่เป็นรอยถาดอย่างเงี้ย นะครับ วิ่งไป เป็นขั้นบันไดไว้สำหรับวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ย นะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ สำหรับไว้วิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้านะครับ แล้วพอดี ขั้วโลกมันพลิกนะครับมันก็เลย เกิด ไปเป็น <laughs> อันนี้ก็โม้นะครับว่า แต่งเรื่องให้ฟังนะครับไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นปล่อง นะครับเป็นปล่อง นะ ทำไมรู้สึกเป็นปล่องเพราะว่า นี่ไม่ทันเพราะว่าเลยนี่มันชันมาขนาดนี้เลย นะครับ แสดงว่าผมวิ่งมาตามระนาดของภูเขามานะครับ นี่ นะครับ ทีแรกเราก็คิดว่าเราวิ่งตามเส้นทางเรือมานะ ผมว่าผมมานั่งค้นตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมเพลินดีตรงนี้มันน่าจะเป็นสะพานนะครับ แล้วใครที่เล่นเกมพวกแผนที่อย่างเงี้ยก็ดีอันนี้ก็เหมือนหน้าคนเลยเห็นไหมนะครับ เฮ้ยหน้าฟาโรห์เนี่ย นะ คิดไปอีกแล้วนะครับ รูปปั้นใหญ่ป่ะรูปปั้นยักษ์ป่ะนะครับ มีเค้าโครงนะฮะแต่จริงๆมันพวกนี้มันก็พรางตานะครับเป็นพวกสามมิติที่นะครับ คือต้องใช้แบบฝึกสายตามากๆแต่ก่อนคือผมที่แรกผมดูแรกดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับคือแบบมาแรกๆไม่เข้าใจเลยว่าเป็นยังไงนะฮะ ทีนี้มาเข้าใจตอนที่ว่ามีเผ่าหนึ่งที่โบราณที่ว่าเคยอาศัยอยู่ เป็นเผ่าเขาเรียกว่าที่มีรอยสักอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะเขาชอบเจาะแล้วก็มีรอยสักเขาเรียกว่า เวลาเขาสู้ปราบอำนาจมืดได้ปราบความกลัวได้เนี่ยเขาก็จะมีอำนาจพวกนั้นมันจะไปสิงสถิตอยู่กับเขาแล้วก็จะเป็นรอยสัก รอยสถานที่ว่าเขาไปที่ไหนเขาปราบที่ไหนก็จะเป็นที่นั่นอะไรเงี้ย จะเป็นรูปร่างเป็นรอยนะครับ เขาเรียกว่า มีความรู้สึกความภาคภูมิใจนะครับ แต่ถ้าเขากลัวรอยสักพวกนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นมันจะจางนะครับเขาเรียกว่าตัวเองเสื่อมนะความมั่นใจไม่มีนะครับพลังเขาหมด ที่ผม คิดว่าอย่างนั้นนะ ผมว่านะมันจะเป็นเรือฐานทัพปะวะ <laughs> ดูรูปทรงเนี่ย ตรงนี้มันก็เป็นเหมือนเห็นไหม เส้นทางโซ่แล้วก็มีเรือนะครับเห็นไหม เป็นเหมือนหัวเรือนะครับเหมือนตัวปั่น แต่ถ้าเป็นก็คือดินหินชั้นเนี่ย นะครับ แต่เขาโครงหน้าคงจะไม่ลอยเด่นอย่างนี้หรอกนะ มันจะคงจะไม่เกินไปหรือเปล่า นะบังเอิญหรือเปล่า นะ บางทีผมก็เห็นแท่งเสายาวๆนะแล้วก็แบบใหญ่ๆอันนี้เป็นแท่งสองหน้าเนี่ยแท่งบนแท่งล่างเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยแล้วก็มีหินเรียงด้วยเนี่ย เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเผ่าอะไรผมก็ไม่รู้นะเพราะผมไม่ค่อยดูเรื่องประวัติศาสตร์หรอก นะฮะ คือไม่ชอบค้นเองแต่ว่าไม่รู้เรื่องหรอกนะ <chuckles> นะเนี่ยเดี๋ยวถ้าผมรอเวลาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะละลาย นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อยู่คาไว้ตรงเนี้ยนะครับอยู่ตลอดนะครับมันสภาวะ มันก็จะแปรเปลี่ยนอย่างสมมุติว่าทฤษฎีผมนะถ้าเราอยากดูอะไรเราปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยว สักชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงวงโคจรมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ พอเปลี่ยนไปสภาวะอากาศนะครับเพราะว่ามันจะ พวก ดาวเทียมโคจรมันก็จะโคจรตามรอบโลกตามวันตามที่มันกำหนดแหละนะครับ อยู่ที่แต่ละวัน นะครับ อันนี้ผมก็ชอบ ออกความคิดอีกแล้วนะฮะ ที่ออกความคิดว่าเผื่อจะได้มีใครทำตามแล้วจะได้ดูด้วยนะครับเมื่อกี้เปลี่ยนนะผมขยับไปแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ ยึบ กำแพงหิน กำแพงหินหรืออะไรสักอย่าง โจทย์มันตรงนี้แหละครับตรงที่ว่า ให้เราเนี่ยใช้สมองคิดนะ นึกจินตนาการ เป็นแท่งกลมๆเป็นเสาแท่ง เรียง นะครับ ถ้าใครเล่นเกมพวก Minecraft อะนะฮะ จะรู้ดีนะจะชอบนี่จะ เด็กคนนั้นจะจินตนาการเก่งนะครับเห็นแค่ลายเส้นลายกล่องเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นอะไรนะครับ คือแค่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเรียงๆเขาก็จินตนาการว่าเนี่ยมันคือ อะไรนะอะไรเงี้ยผมก็เล่นไม่ทันนะครับแต่ถ้าคนยุคที่เล่น Minecraft เป็นนะครับเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยโครงสร้างอะไร นะครับ ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมาชอบไอ้แนวตามหาแบบนี้นะ แล้วหนึ่งก็คือเราดู แล้วเราก็ปลอดภัยกว่านะครับจนกว่าเรามั่นใจว่า ตรงจุดนั้นมันคืออะไรนะครับ ไปอย่างมีจุดหมายนะครับ แล้วก็ที่เราถ้าเราเจอเนี่ยเราก็ได้ส่วนแบ่งด้วยนะมี นะครับ แต่ละประเทศแต่ก็ต้องดูว่ากฎหมายแต่ละประเทศไม่เหมือนกันผมว่าน่าจะเป็นรูปปั้นนะ นะครับ รูปปั้น สถานที่แหละนะ ทีนี้ไม่รู้ว่าสถานที่นี้อะไร นะครับ แต่ก็อยากจะเจอแบบอียิปต์โบราณเหมือนกัน นะถ้าตัวนี้เป็นก้อนใหญ่เป็นหน้าฟาโรห์นะครับ โอ้โหรับรองกรี๊ด ฮาระเบิดเถิดเทิงเลยฮะ จะไปต่อไปก็จะไปเป็นแต่มันก็รูปทรงมันเหลี่ยมเห็นไหมนะครับเห็นปะมันก็มีโอกาสอยู่นะครับเนี่ย เห็นปะครับ มันก็เป็นชั้นต่อๆกันเหมือนเป็นหินนะ เอาดิ นับมาก็เริ่มเป็นรูปทรงรูปร่าง นะครับแต่ก็ถ้าเอาไปเอามาถ้าเกิดเป็นหินเรียงระนาบให้ผมตาลายเองก็ มันก็คือความคิด นะมันก็หลอกตาเหมือนกันนะครับหลอกตาปรับเปลี่ยน นะครับ บางทีแบบเฮ้ยพอดูไปดูมาเอาเขาไปดูเป็นจระเข้เฉยเป็นไอ้นี่เฉยนะครับ แต่นี่ครับแต่น่าจะเป็น ของสิ่งประดิษฐ์รูปปั้นนะเรียงกันเนี่ยนะครับ นะ ไม่รูปปั้นก็เรือละอะนะครับแล้วก็จะมีอุโมงค์ อันนี้เราก็ไปเรื่อยๆเซาะ ถ้าไม่อุโมงค์ก็แนวภูเขาละฮะ นะ นะคนโบราณเขาบอกว่ามนุษย์แต่ก่อนเนี่ยสูงใหญ่มากนะครับแต่ผมดูแล้วสถานที่ ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับแต่เราเจอแต่ละอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นยุคของ อะไรอ่ะ ก็สูงน่าจะสูง200กว่านะครับประมาณ200 200 200 300นะไม่เกิน นะฮะ ไม่เกินนี้นะ แต่อายุน่ะไม่แน่ ฮึ ถ้ามันมองทางนี้ล่ะ แต่ดูแล้วไม่น่าใช่แล้วนะครับเพราะ มันดูระยะไกลมันเยอะมันใช่เกินไปแต่ดูแล้วน่าจะเป็นหินแล้ว นะภาพมันหลอก ไม่ใช่แล้วก็เปลี่ยนสถานีต่อไปนะครับ นะก็ดูแล้วก็มันก็เริ่มเขียวแล้วใช่ไหมนะครับเขียว เนี่ยมีเริ่มเขาเริ่มเปิดแผนที่ให้เราดูแล้วนะครับ แสดงว่าคนก็เริ่มมาดูกันนะครับ ยิ่งใช้มาก พื้นที่แผนที่ก็จะสว่างมากนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาทำคอนเทนต์กันแบบนี้แล้วนะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะเจอน้ำพุน้ำใสๆนะสะอาดสะอาดนะครับ นะ คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของพื้นที่น้ำพุนะครับ น้ำพุแห่งวัยเยาว์ ผมก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยเส้นนี้มันเส้นอะไรนะฮะ ทอดยาวเธอเห็นเส้นนั้นไหม มันเส้นก๋วยจั๊บหรือเส้นกำแพง นะ ถ้าดูจากองศาเมื่อกี้แล้วก็ไม่ใช่หน้าละนะครับเป็นชั้นหินเป็นเรียงแบบธรรมชาตินะครับ แต่ทีนี้ไอ้เส้นตรงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันไม่ขาดกันเนี่ย นะ นี่มันเป็นท่อสูบน้ำของ ผู้มีอารยธรรมเจริญหรือเปล่านะครับ หรือกำแพงนะครับ สมัยก่อนเขาผลิตท่อหินกันปะ แต่มันน่าขุดนะ แต่ผมว่ามันเนี่ยแหละอยู่แถวนี้แหละนะครับ ความรู้สึกสัญชาตญาณอายา เฮ้ยลิง โครงสร้างเหมือนลิงนะฮะ ตัวใหญ่ๆนะฮะ มีขน เหมือนจังโก้ นะมีขนหน้าอก ทรงข้างหลังนะครับเพศเมียขน เหมือนมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ฮะ มานั่งหลบตรงนี้ หรือว่าเป็นร่องน้ำเฉยๆ ลิงอะไรยักษ์หรือคนวะ <laughs> นะฮะ เดาไปเรื่อยนะครับซูมไปเรื่อย เดี๋ยวพอเราไปดูแล้ว เราก็หาไม่เจอแสดงว่าลุกไปแล้วนะครับ สีดำมันหลอกตานะครับพรางตา นะเมื่อกี้เห็นเป็นลิงนะผมเห็นเป็นลิง นะครับตอนนี้เป็นหลุมดักหลุมละ <laughs> นะเมื่อกี้ผมดูองศาไหนครับเหมือนลิงนะฮะ อ้าวลิงไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วคือเมื่อกี้ผมตาลายไปเองนะครับ อุตส่าห์จะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะ อ้าว นะครับ อยู่แช่นานไม่ได้นะครับเพราะถ้าอยู่แช่นานเสร็จแล้วนะครับมันหาย แล้วก็ เส้นทางมันปิดนะครับเส้นทางปิดของการมองเห็นนะครับ เราต้องรีบสำรวจแล้วก็ทำเส้นทางนะครับ นี่เป็นเส้นทางเคยมีการเดินนะครับ แต่ถ้าเรามาบ่อยๆนะครับเขาก็จะเปิดให้เรื่อยๆนะครับเปิดให้เราเล่น เหมือนกับคนเล่นเกมนะครับ เล่นเกมเซิร์ฟเวอร์นี่เขาก็จะเปิดให้ นะครับ อันนี้เป็น ชั้นน้ำแข็ง ไม่ชั้นน้ำแข็งชั้นหินนะ ก็เพราะว่ามันทำไมถึง หายากนะครับแต่ว่ามันก็หาง่ายขึ้นตั้งแต่มีดาวการใช้ดาวเทียมที่ชัดเจนแล้วก็ มี AI ช่วยนะครับมันก็เลยทำให้ ดูเจอง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะครับ อ่ะเราก็โผล่มานะครับ นะแฟนเซาทินะ เซาทิ ริเทอร์นะเทริโอ้ยออกเสียงยากเท ริเทอรี ใช่ไหมออกเสียงถูกไหมครับ ถ้าไม่ถูกก็ ออกเสียงเองเนอะ <laughs> อ่ะ นะ แต่มีความรู้สึกว่ามัน องศามันผิดปกติ นะครับ นะเหมือนคล้ายๆว่าไม่อยากจะเปิดให้นะครับ มันกระชากกระชากไม่กระชากเลยลวนนะจะชวับวับนะ เปิด ขยับกัน เปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิดเปิดครับเปิด เฮ้ย เปิดมาแล้วเงาอีกแล้ว พระเจ้าหลอกตายอีกแล้วนะครับ <laughs> ไอยอดมันแหลมแหลม ก็เหมือนกับปลาโลมาเล่นน้ำเหลือเกินนะครับ ผมมองจนคอเอียงแล้วเนี่ย นะฮะ ถ้าเราไปอีกช่วงหนึ่งน้ำแข็งนี้ก็จะปิด มันเสียอย่างเดียวที่ว่ามันไม่รู้ว่าองศามันจะตั้งยังไงไง นะ เป็นต้นไม้เป็นป่าไม้ รู้สึกนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปร่างได้อีกนะ หรือว่ามีการสอดแทรกวะ นะหรือว่ามีการเปลี่ยนคิวเปลี่ยนบท เฮ้ยเขาพบแล้วเราเปลี่ยนบทดีกว่าแทรกให้เห็นเป็นอย่างอื่นแทน หรืออย่างนี้ป่ะ ไอ้นี่มันเจอแล้วเว้ยอะไรเงี้ยหรือผมคิดไปเองวะ แต่มันก็เป็นไปได้นะที่จะทำให้เรามองเห็นอย่างอื่นนะเป็นอย่างอื่นได้ นะ แต่อันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็น เงาแหละนะครับ ไม่เงาคือมันเป็นเกาะนี่แหละนะครับแต่ว่าเป็นเกาะ ทรงยาวหรือทรงสูง นะครับแต่ลักษณะจากการพาดแล้วมันก็น่าจะเป็นทรงยาว ยาวนะครับ แต่ว่าปลายฝั่งนี้มันตัดลงมาเห็นไหม เป็นเส้นลงมาเนี่ย ลัติจูดนะครับดูกี่ฟุตนะครับ เลื่อนมานะครับ อยากซื้อนาฬิกาไอ้นี่จังเลย แบบ เป็นแบบตัวรุ่นจับองศาว่าสูงต่ำประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก่อนจะถึงภาพเนี่ย มันจะได้รู้ว่า มุมนี้เท่าไหร่สูงเท่าไหร่ เหมือนกับคล้ายๆว่าเราใช้ตลับเมตรวัด ระยะความสูงต่ำอะไรเงี้ย ฮะ จุดนี้เป็นจุดน้ำไหลนะครับ ถ้าใครเจอก็ช่วยหาให้ก่อนนะฮะเฮ้ย คุณเห็นน้ำแข็งไหมน้ำแข็งที่มันผิดปกติอ่ะเนี่ยผมมาอยู่ใต้น้ำแข็งแล้วมันเป็นชั้นเห็นไหมเป็นการย้อยอ่ะเห็นไหม เนี่ย นะ เรามาอยู่ช่วงร่องของน้ำแข็งเห็นไหมนะครับ นะ มุมนี้มันเป็นช่วงของจุดที่น้ำแข็งมันหยดเป็นฝอยยาว นะ แสดงว่าผมมาอยู่ตรงช่วง พื้นลึกๆนะพื้นลึกๆแล้วมาอยู่ตรงคาน นะ ก็เจอความสวยงาม นะถ้าได้มาเที่ยวมุมนี้นะ ตรงนี้อ้าว เผลอไปเจอวิวเฉยเลยนะฮะ อ๋อองศานี้ นะ เห็นไหม วิวอะไรอ่ะ เฮ้ยปราสาท บ้า หลงทาง <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย ไอ้หน้าเหมือนผีเลย แต่เราไม่ตกใจง่ายๆหรอกนะ เฮ้ย เห็นไหมมองไกลๆตรงนั้นเห็นไหมครับตรงเนี้ยเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนเสาอาคารนะครับอย่าบอกว่าผม มาเจอ สหรัฐอเมริกา <laughs> นะฮะ หรือเมืองอนาคตแห่งแอตแลนติก เฮ้ย ฟึบฟึบอ้าวเหมือนกันเว้ย นี่ถ้าเกิดยุคช่วงสมัยของการย้อนเวลาครับผมอาจจะอยู่ตรงนี้เวลานานไปก็ได้ เดี๋ยวผมถอยก่อนถอยฮีมาก่อน แล้วดูระยะก่อนโอ้เฮ้ยถ้าเราถอยอย่างนี้เราก็จะเห็นด้วยว่า ขอไปพูดเห็นนะครับว่า องศานี้ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปมุดไป ปุ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวตั้งมุมก่อน ขอมุดก่อนเฟิร์สเฟิร์ฟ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  เอา ดูดิเฮ้ยน้ำแข็งเปิด เฮ้ยเปลี่ยนหน้าตาใหม่เว้ย เดี๋ยวขอ